สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เพื่อนรักของผมหรือว่าไอบอลนั่นเองได้เล่นเอาไว้นะครับมันบอกว่าคลิปนี้คือสุดยอดแห่งความรวย เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามันรวยจริงหรือเปล่านะ โดยที่ augment แรกนะครับมันเลือกหยิบมาเป็น hedge fund เนาะ augment ที่จะทำให้ดอกเบี้ยของเรามันเพิ่มไปถึงเอ่อสิบบาทนั่นเองเนาะปกติเราจะเก็บแค่ ห้าสิบ บาทใช่ไหมครับแต่ hedge fund มันจะสามารถทำให้เราเก็บได้ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะไอบอลเขาเลยเลือกหยิบมานะครับอันนี้คือจุดเริ่มเรื่องของความรวยหรือเปล่า แล้วก็บอร์ดในช่วงต้นเกมคือยังไม่มีทรงนะครับว่าจะไปทางไหน แต่ดูจากทรงนะแบบตอนนี้คือเหมือนจะไป Bilgewater นะครับแต่ว่ายังเปิดไม่ได้เนาะมีแค่ตัวของนกน้ำแข็ง สอง ดาวแค่นั้นเองครับและตอนนี้เหมือนจะเปลี่ยนบอร์ดไปเป็นเดเวนแล้ว แต่ว่ายังก็ยังเปิด Bilgewater ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนจะขาดเป็นอ๋อ Twisted Fate นะส่วนในรอบวงนี้เหมือนจะเจอ Twisted Fate แล้วนะครับหยิบหรือเปล่าเรียบร้อยครับตอนนี้ก็สามารถเปิดเป็น Bilgewater ได้แล้วนะครับอ่าผ้าคลุมอันนี้ให้ผมเดามันน่าจะเอาไปทำเป็นอ่าคาเคนไหมถ้าให้ผมเดานะ <laughs> เราได้เป็นอ้อยสองดาวมาด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยงามเลย แต่บอลเขาเลือกที่จะขึ้นเวลห้าเลยไหมยังไงดี มันเล่นแพ้มาอยู่นะ มันขึ้นห้าไหมไม่ขึ้นนะครับ เลือกที่จะเล่นแบบนี้ไปก่อน กะเก็บเงินยาวๆไง แล้วตอนนี้คือ หกสิบ บาทเข้าไปแล้วครับ เงินมันดอกเบี้ยก็ turn ละ หก บาทเลย บวกกับเงินพื้นฐานที่ได้ต่อรอบอีก turn ละ ห้า บาทนะครับ ไอบอลคือโคตรรวยแน่นอนนะ ตอนนี้ เจ็ดสิบ เข้าไปแล้วครับ ผมว่าจบ stage สองนี่อาจจะเงินร้อยนี่มีให้เห็นหรือเปล่า ก็จบ stage สองเรียบร้อยนะ ก็คือไอบอลเขาเล่นแพ้มายาวนะครับ เผลอชนะผมไปรอบหนึ่งตอน <laughs> ตอนสองขีดดึกนั่นเองเนาะ ส่วนเรื่องไอเทมนี่มันได้มาเป็นของกายภาพล้วนๆเลยว่ะ ของแบบเนี้ยสามารถเอาไปเล่นคินเด็ดได้นะ ผมไม่รู้ว่าไอบอลเขาจะไปเปลี่ยนบอร์ดเป็นเอ่อ legend board คินเด็ดแบกหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะดูจากการทำของนะครับ ตอนนี้บอยบอลก็ยังไม่ได้แข่งเท่าไหร่เนาะก็ยังแพ้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เล่น Bilgewater แพ้ในช่วงต้นผมว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าไอบอลเขาจะแก้เกมยังไงนะครับ โอเค augment ที่ สอง เป็น augment สี่เงินเนาะ restart mission ไหมล้างบอร์ดแล้วเอาตัวอื่นมาเล่นเลยดีหรือเปล่า <laughs> แต่บอลเขาไม่น่าหยิบหรอกนะ มันเปิดเป็น Bilgewater ได้แล้วอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเล่นอันนี้แหละ มันเลือกหยิบมาเป็น augment ที่จะทำให้ตัวในบอร์ดเราถึกขึ้นนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ไอเทมเนาะ ก็อันนี้ไอบอลมีเงิน หนึ่งร้อย แล้ว อัพเวลเลยไหมไปเวลหกเลยหรือเปล่า หรือเก็บเงินไว้ที่ หนึ่งร้อย ก่อน โอเค เหมือนจะยังไม่ยังไม่อัพเวลหกนะ น่าจะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เปิดเป็น Bilgewater ห้า ได้เรียบร้อยเนาะเลือกที่จะขายดาเวนทิ้งนะครับ แล้วอัพเวลไปเลย เพราะว่าขายตัวแล้วเงินครบ ก็เลยทำให้ตอนนี้เวลหกเงินร้อยนะครับ โคตรรวยไง ไอ้ชิ้นนี้เขาบอกเกริ่นไว้แล้วไงว่าเกมนี้รวยแน่นอน เดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะรวยจริงหรือเปล่านะทุกคน <laughs> แต่ tier สองอันเนี้ยผมว่ามันน่าจะเอาไปทำเป็นของแท้งไหมทำเป็นเอ่อ Protector Vow เลยดีหรือเปล่า เพื่อที่จะ save เลือดบ้างอะไรบ้างนะครับอืมไม่รู้อ่ะ แต่มันอาจจะเอาไปทำเป็น blue buff ไหม แต่ blue buff บอร์ดคินเด็ดมันมีแค่เซนน่าครับที่ใส่แต่มันใส่แล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเซนน่าของ บี เอส มันจะเป็นอ๋อ red buff ไอ อี แล้วก็จะเกาะอะไรจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ จะเป็นอะไรแบบนั้นมากกว่า ส่วน blue buff อะผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็ใส่ได้แหละ เพราะเซนน่ามันเป็นสาย caster นะครับ มันก็สามารถใส่ blue buff ได้แหละ แต่ตอนนี้คือไอบอลเขาเลือดไหลไม่หยุดเลยไง ไอเชื่อไม่ตั้งบงตั้งบอร์ดเลยทั้งนั้น คือกะไปเล่นทีเดียวเวลเก้าเลยมั้ง <laughs> ให้ผมเดาแม่งน่าจะทำอย่างนั้นแน่เลยเว้ยทุกคนคือกะเล่นทีเดียวเวลเก้าอ่ะไอ้ชิบอร์ดคือยังไงก็ช่างแม่งอ่ะ <laughs> อัพเวลไปก่อนครับเจอกันเวลเก้าขอแค่นี้พอตอนนี้คือเจออ๋อ เอ็ม เอฟ มาด้วยนะก็ใกล้จะเปิดเป็นเจ็ด Bilgewater ได้แล้วนะครับยังยังเปิดไม่ได้เนาะเหมือนจะยังขาดอ่ะตอนนี้เปิดได้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมจะพูดว่ามันขาดกบแต่ตอนนี้ก็ได้กบมาเรียบร้อยนะครับก็เปิดเป็นเจ็ดได้แล้วเนาะซึ่งเจ็ดอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมนี้หรือเปล่าคือแม่งแพ้ยาวเลยเว้ยไอ้เชี่ยแพ้ทั้ง stage อะเลือดเหลือยี่สิบเจ็ดแล้วอะทุกคนคิดภาพดูดิ <laughs> แม่งเข้า stage สี่คือมีประมาณสามชีวิตผมให้เต็มที่เลยสามชีวิตแน่นอนเลือดยี่สิบเจ็ดเนี่ยตายแน่ถ้าเกิดมันไม่ตั้งบอร์ดนะแต่ตอนนี้คือเวลแปดนะครับกับเงินที่มีอยู่เอ่อเป็นร้อยแต่ได้เป็นสเวนสองดาวมาใน turn นี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าสเวนสามารถเอามาแทงได้เนาะไอบอลเลือกที่จะทำเป็นของยังไงกากอยไหมกากอยกับ Redemption หรือเปล่ายังไงใส่เป็นกากอยไปก่อนนะครับกากอยอ่ะใส่เป็น Protector Vow แล้วก็ Redemption นะครับเนี่ยมันควรจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้วไอ้ <laughs> มันควรจะทำของแท้งตั้งนานแล้วไอ้ Protector Vow อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยนี่เขากักของไงโอเคแต่ว่ามันไปเอาไอ้คาเคนใส่ให้ Twisted Fate forward ไอ้ <laughs> Twisted Fate มันเป็นมันเป็นสายเวทมึงเอาคาเคนไปใส่มันไม่ได้อะไรนะได้อย่างมากก็แค่ตีไวครับเอาคาเคนมาใส่ให้ เอ็ม เอฟ จะมีประโยชน์มากกว่านะไอ้ <laughs> ไอ้เชี่ยนี่ติดมึนอีกแล้ว แล้วนี่แหละครับที่มันโม้ไว้ตั้งแต่แรกว่าโคตรรวยและ augment ที่สองคือ Gold Mindset นะครับที่จะทำให้การอัพเวลของเราลดเงินหนึ่งบาทลงนะครับปกติจะอัพสี่ตอนนี้ใช้แค่สามนะและไอบอลเขามีเหตุฟันที่มีเงินเป็นร้อยอยู่แล้วแม่งเลือกที่จะขึ้นสิบเลยไม่ขึ้นเก้าเฉยๆนะครับขึ้นสิบไปเลยกับเงินที่มีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าบาทตอนนี้แล้วเลือกที่จะ roll ครับตั้งบอร์ดหรือเปล่าแต่เวลสิบแล้วอาจจะทำให้บอร์ดแข็งขึ้นมาบ้างนะเจอเป็นคินเด็ดนะครับหยิบไหมคินเด็ดตัวนี้คือของมึงต้องเล่นคินเด็ดจริงๆนะเว้ยมึงไม่เล่นคินเด็ดนี่คือโง่มากไอ้ <laughs> โอเคหยิบไปคินเด็ดมาหยิบไปคินเด็ดมาเรียบร้อยครับก็ถอดของนะใส่ให้คินเด็ดนะครับมันควรจะทำจริงๆครับส่วนอ่าล็อตอีกอันนี้ก็เอาไปใส่เป็นกุนซูได้เลยรอหยิบในรอบวงได้เลยครับเพราะว่าเลือดไอบอลเหลือแค่สิบเจ็ดหน่วยผมเพิ่งเห็นเนี่ย สิบเจ็ดหน่วยเท่านั้นครับโอกาสตายโคตรสูงแล้วเจอเป็นคินเด็ดเรียบร้อยครับคินเด็ดแพ้ไปแล้วตอนนี้เหมือนจะขาดคินเด็ดอีกแค่ตัวเดียวนะครับที่จะฮิตไปสองดาวแล้วบอร์ดก็น่าจะแข็งขึ้นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะถ้าเกิดมีคินเด็ดสองดาวมาช่วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะฮิตหรือเปล่าและฮิตไปแล้วไงพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับเลือกที่จะซื้อมาเลยแล้วลุ้นว่าจะไม่แพ้ fight นี้นะเพราะว่าเลือดสิบเจ็ดนี่ถ้าเกิดแพ้อีกนี่อาจจะเหลือเลือดหลักหน่วยได้แล้วเลือดหลักหน่วยนี่มีโอกาสตายสูงมากนะครับพอเข้า stage หลังๆนะ <laughs> โอเคก็ชนะไปได้ครับสำหรับ fight นี้สวยงามมากครับได้คินเด็ดสองดาวมาแล้วด้วยก็น่าจะ win streak แล้วแหละหลังจากนี้ทุกคนแล้วไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนบอร์ดเป็นบอร์ด legend หรือเปล่านะหรือจะเล่นเป็น Bilgewater ไปยาวๆเลยอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่บอร์ดตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะมีคินเด็ดแล้วก็สเวนตัวแท้งนะครับแล้วก็มีนอติลุสด้วยที่เป็นสองดาวตรงนี้คือช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคแล้วเลือกที่จะเล่นเป็นเซนน่านะครับเปิด Gunslinger คู่กับ เอ็ม เอฟ แต่ว่าเหมือน Gunslinger จะเกินไหมอ่าไม่เกินแล้วนะครับตอนนี้ไอบอลเขาเลือกที่จะถอดอ่าไอตัวของไอ้นี่ทิ้งนะครับเกมนะครับถอดทิ้งไปก็ทำให้บอร์ดตอนนี้เป็นอ่ บิดวอเตอร์หกเท่านั้น เหลือแค่ปลดล็อกทำเข้นนะครับ มาลงก็จะเปิดเป็น เจ็ด ได้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ได้บุยเซอร์คู่กับอ้อยด้วยนะครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดขึ้น สิบ มาขนาดนี้แล้วมึงเปลี่ยนไปเล่นบอร์ด legend เลยดีกว่ามั้ง <laughs> ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะสำหรับบิดวอเตอร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า ส่วนในรอบนี้คือหยิบธนูไหมเอาไปทำของ บี เอส Kindred อ้าวโดนตัดธนู ห้า บาทไปก่อนนะครับ เหลือธนู หนึ่ง บาทอยู่ เอ้ยไม่ใช่ธนู สอง บาทครับ สวยครับได้มาเรียบร้อยตอนนี้ ก็เลยทำให้คินเด็ดของ บี เอส ไปแล้วครับ บอร์ดมันน่าจะ comeback ได้แล้วแหละให้ขึ้น สิบ มาเลยอ่ะ แต่มันก็รวยจริงนะทุกคน augment แม่งโคตร combo กันเลย <laughs> มันเก็บเงินมาดีด้วยนะ กะเล่นยาวๆเลยไง แล้วแม่งเจอ augment นี้พลิกเกมเข้าไปเลยครับ แล้วเหมือนเลือกที่จะเปลี่ยนบอร์ดแล้วหรือเปล่า ตอนนี้เหลือแค่บิดวอเตอร์ห้าเท่านั้นนะครับ ถอดบิดวอเตอร์ทิ้งไปหมดเลยนะ เหลือแค่ ห้า พอนะครับ เริ่มพยายามแบบ fade บอร์ดไง fade ไปเป็น legend board แน่นอน ซื้อองค์ซื้อออนมาแล้วครับ ไอ้นี่เขามาทรงตึงว่ะตานี้ แต่ต้นเกมโง่ไปหน่อย <laughs>
You're sweet.
จากที่ผมไปดูดูมาคือแม่งชนะได้หมดเลยเว้ยบอร์ดแม่งโคตรแข็งไอ้บอลน่ะไม่มีใครตาม tempo มันทันเลยเพราะว่ามันเวลสิบไปแล้วอ่ะเออคนอื่นเขาอาจจะเวลแปดเวลเจ็ดกันเองแต่ไอ้เช่นนี่ล่อเวลสิบเลยนะครับมันก็เลยเอาบอร์ดนำชาวบ้านเขาเนาะแล้วคินเด็ดตัวนี้คือสองดาวด้วยไงแบกได้แน่นอนนะแต่คินเด็ดอ่ะไอ้ที่ผมบางทีผมเล่นมันแล้วผมชอบหงุดหงิดตรงที่แม่งชอบโดดไปตายนี่แหละทุกคน ไม่รู้ทำไมนะครับ คือบางทีแม่งชอบโดดเข้าไปกลางวงไฟแล้วก็โดน target แล้วก็ตายหาไปไม่ได้ทำประโยชน์อะไรผม <laughs> ไม่ไม่รู้ว่ามันทำทำเพื่ออะไรนะ โอเครอบนี้ปลดทำเค้นมาเรียบร้อยครับ ก็ทำให้สามารถเปิดเป็นบุยเซอร์แล้วก็บิดวอเตอร์ไม่รู้ว่ามันจะเล่นเป็นเจ็ดไหมนะทุกคน แต่ให้เดามันน่าจะไม่เล่นมั้งน่าจะเล่นแค่ห้านี่แหละน่าจะเปลี่ยนบอร์ดอาจจะเหลือแค่สามด้วยซ้ำนะ จริงๆ คือสามารถทำได้นะครับบิดวอเตอร์เหลือแค่สามพอแล้วก็ใส่เป็นตัวห้าบาท ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะไอ้บอร์ดของ Bilgewater Legend Board นะครับก็สามารถลองไปย้อนดูกันได้นะครับ ถ้าเกิดขี้เกียจก็ลองดูคลิปนี้ก็ได้ น่าจะเพเพเดียวกันแหละ แต่บอลอาจจะโง่กับผมหน่อย <laughs> หยอกครับหยอกโอเคบอลได้เป็นชิวนาสองดาวมาครับกับไอเทมที่ได้มาเป็นล็อตเยอะเหลือเกิน น่าจะทุบทิ้งไหมล็อตอันนี้คือไม่น่าได้ใช้แล้วคินเด็ดออกโคตรเยอะเฮ้ยไอ้โกลเป็นเจอคินเด็ดเลยอะไรวะเนี่ยภาพแปลกๆนะครับเจอไปเจ็ดตัวแล้วขาดอีกสองตัวจะกลายเป็นคินเด็ดสามดาว แล้วมาลุ้นกันดีกว่าว่าเพื่อนรักของผมมันจะขายบอร์ดไหมทำคินเด็ดสามดาว <laughs> ผมว่าอาจจะอาจจะทำตอนประมาณ stage หกแล้วมั้งถ้าให้ผมเดานะ แต่มันน่าจะทำแน่นอนไอ้เชี่ยเนี่ย มันคือนิสัยมันไปแล้วเว้ยติดนิสัยผมมันชอบขายบอร์ด <laughs> โอเค แล้วบอร์ดแม่งโคตรแข็งไงไล่ตบได้หมดเลยนะครับ เห็นไหมมันเริ่มพยายามเปลี่ยนบอร์ดแล้วนะครับ มันลดอ่าบิดวอเตอร์ตอนนี้เหลือแค่สี่แล้ว ตัวที่ต้องถอดออกอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นแก๊งแพงนะ เพราะว่าแก๊งแพงไม่ได้ใช้นะครับ แก๊งสล็อตแก๊งแพงเอ้ยไม่ใช่สล็อตแก๊งแพงครับสล็อตของทวิตเฟสแต่ไอบอลมันเล่นเป็นอ่าคินเด็ดผมว่าทวิตเฟสน่าใส่ใส่แล้วก็ถอดถอดอะไรออกดีวะถอด เอ็ม เอฟ ออกถอด เอ็ม เอฟ ออกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะวะแต่คุยไปคุยมานี่คือไอบอลเขาจะฮิตคินเด็ดแล้วนะไอ้แค่ขาดตัวเดียวแล้วอะไรวะ คุยเพลินๆไอ้เหี้ยนี่คือดวงดีจัดกด roll เป็นเจอแล้วมีคนเวลสิบเหมือนกันนะครับบอร์ดยอร์เดลอักเมนเฮดฟันเหมือนกันฝั่งตรงข้ามคือถ้าเกิดเจอคินเด็ดไปบอลคือโดนตัดโดนตัดเอ่อตัดความหวังแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเขาเจอคือไอบอลน่าจะทำไม่ได้แน่นอนครับสำหรับคินเด็ดสามดาวแต่ว่าเหมือนจะตายไหม fight นี้เพราะฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือแค่สิบสามเท่านั้นแล้วเจอเป็นไอบอลที่บอร์ดโคตรแข็ง และเหมือนจะตายหรือเปล่าและเรียบร้อยครับคนที่จะมาขัดแข้งขัดขาบอลได้ตายไปหนึ่งนะครับตอนนี้ทำให้ไอบอลคือทางสะดวกโล่งสบายตอนนี้เหลือแค่คินเด็ดตัวเดียวครับในการฮิตสามดาว เจอไหมเกมจะหมาหรือเปล่าแล้วดูนิสัยของไอเชียนี่ครับคือมันไม่เก็บอีคงอีคอนอะไรทั้งนั้นคือ donkey roll ไม่หยุด <laughs> แทนที่มันจะเก็บเงินไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเอ่อเก็บเงิน roll ทีเดียวตอนรอบ creep ก็ได้แต่ไอเชียนี่เขาไม่ไงเขา donkey roll ไม่สนกู กูจะ donkey roll อ่ะเออทำไมอ่ะ <laughs> หลายคนดูก็อาจจะขัดใจนะครับซึ่งผมก็หนึ่งในนั้นเหมือนกัน
Shine once more before the end.
แล้วไอ้เชี่ยนี่เขาไล่ตบได้หมดเลยนะครับไม่มีใครไหวกับมันสักคนไอ้บ้าจัดตอนนี้เขา comeback เรียบร้อยนะครับติดไฟไปเลยหลังจากที่ต้นเกมแพ้มายาวๆเลือดเหลือสิบเจ็ดส่วนในรอบวงนี้หยิบเป็นอะไรดี item เอาอะไรดีครับเอามาเป็นอ่าไซเคิลเฟลเนาะน่าจะเอาไปใส่ให้คินเด็ดวะแต่ว่าคินเด็ดมันของ บี เอส แล้วอะผมว่ามันน่าจะเอาไปใส่ให้ให้ใครวะเนี่ยไม่รู้ครับอาจจะเป็นเซนน่าปะแต่ว่าไซเคิลเฟลถ้าเกิดไม่ได้ใส่คู่กับ ไอ อี ผมว่ามันไม่ค่อยแรงเนาะ อืมไม่รู้นะครับว่ามันจะใส่ใครอ่ะใส่ไปให้เซนน่าก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปลุ้น ไอ อี จากในรอบ creep นะครับไอบอลเขาเลือกที่จะขายเนาะติรุตทิ้งนะครับก็เสียวอร์เดนจากออนไปเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเจอร์กนอตยังมีเป็นสเวนคู่กับชิวาน่าได้อยู่ก็ไม่แย่ครับแล้วได้เป็นออนสองดาวมาแล้วไอบอลเขาเลือกเล่นเป็นอาร์เคนิสแต่เหมือนอาร์เคนิสจะเกินนะหมีตัวนี้นะครับต้องเล่นเป็นอาร์เคนิสสี่ไหมแต่ว่าอาร์เคนิสในบอร์ดนี้เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่า carry ดี พี เอส หลักมันเป็นตัวของคินเดตนะครับใส่อาร์เคนิสสี่ใบคินเดตมันจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยคุ้มนะผมว่าไปเล่นเป็นอย่างอื่นดีไหมถอดแอนนี่ออกแอนนี่มันกินสล็อตสองช่องด้วยทุกคนหมีกับแอนนี่นะซึ่งผมว่าเอาไปใส่ตัวอื่นอาจจะเก่งกว่านะจริงๆอะนอติรุสมันควรจะใส่เว้ยแล้วแม่งเล่นเป็นห้าบิตวอเตอร์ก็ได้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้นะครับแต่ว่าไอบอลเขาห้าบาทเยอะเออมันผมว่ามันน่าจะ win out ได้หรอมั้งแล้วคินเด็ดขาดอีกแค่ตัวเดียวด้วยไม่รู้ว่ามีคนตัดไปหรือยังนะครับแต่จากที่ไปดูมาเหมือนจะยังไม่มีนะซึ่งผมก็ ไม่เจอเหมือนกันเพราะว่าผมเวลไม่ทันมันนะครับไอบอลเขาเวลสิบไปแล้วไงแล้วแม่งขาดตัวเดียวครับคินเด็ดเหลือใน pool ตัวเดียวอ่ะไม่รู้ว่าจะฮิตหรือเปล่านะ แล้วไอบอลมัน donkey roll ทุก turn ด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ donkey roll อีกไอ้เหี้ยเนี่ย roll ไม่หยุดแม่ง roll ทำไมมันไม่เก็บเงินตั้งแต่ต้น stage ห้ามาตอนนี้ผมว่ามันอาจจะมีเงิน สี่สิบห้าสิบ บาทแล้วค่อยมา roll แล้วเอาดอกเบี้ยไปก่อนอะไรเงี้ยไอ้เช่นนี่มันผีพนันนะเดี๋ยวทุกคนแม่งกด roll ทุก turn เลยเราเจอเป็นบอร์ดยอร์เดอร์อีกแล้วครับจะไหวหรือเปล่าสำหรับบอร์ดยอร์เดอร์บอร์ดนี้แต่เหมือนจะไม่ไหวกับไอบอลนะเพราะไอบอลมันฮิตตัวห้าบาทเยอะจัดเลยเว้ยทุกคนไม่น่าจะไม่น่าจะมีใครไหวกับมันแล้วอะแล้วมันถ้าเกิดมันฮิตคินเด็ดสามดาวได้ก็คือมัน win out แล้วแต่ยอร์เดนบ้านนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะตึงอยู่นะครับไอบอลเขาเลือกที่จะย้ายของไปให้แอนนี่แล้วเนาะให้มีแอนนี่ถือของแท้งแทนนะครับแต่เลือกที่จะไม่ถอดสเวนนะทำไมไม่ถอดสเวนทิ้งไปเลยว่าไหนๆก็ได้แอนนี่สองดาวมาแล้วไม่รู้นะครับแต่ก็ได้เหมือนกันแหละเล่นยังไงก็ได้ครับขอแค่ใส่ตัวห้าบาทไปเยอะแล้วไอ้นี่เขาเลือกที่จะขายบอร์ดแล้วครับตามภาพที่ผมคิดไว้เลยว่าแม่งทำแน่นอนทุกคนไอ้จะขายบอร์ดเนี่ยไม่รู้ว่ามันติดนิสัยผมมาหรือเปล่านะ <laughs> เรียบร้อยครับมันจะยังไม่เจอนะตรงนี้สำหรับคินเด็ดตัวสุดท้ายกับเงินที่เหลือแค่ไม่ถึงสิบบาทแล้วแล้วเงินหมดไปแล้วครับแต่แอนนี่มีมาห้าตัวแล้วไม่เก็บครับแอนนี่ หาคินเด็ดเท่านั้นส่วนในรอบวงนี้ไม่รู้ว่าจะได้ dupe ทองหรือเปล่าแล้วมาหรือยังครับสำหรับคินเด็ดตัวสุดท้ายยังไง ขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับได้เงินเพิ่มมาประมาณสิบกว่าบาท คินเด็ดตัวเดียวครับทุกคนยังไงจะเก็บหมาไหม roll ครับเงินยี่สิบเงินสามสิบเงินสี่สิบอ่ะเงินห้าสิบบาทครับตรงนี้ roll แล้วตัวห้าบาทกลับเข้า pool ไปเยอะโอกาสเจอก็น้อยลงนะครับไอบอลเขาจะมีดวงและเรียบร้อยไงกำลังจะพูดว่าไอบอลมันจะมีดวงขนาดนั้นหรือเปล่าแต่แม่งสึกมีไงทุกคนและเรียบร้อยครับคินเด็ดสามดาวไปแล้วตรงนี้กับเพที่โคตรโง่ <laughs> แม่งดวงล้วนๆถ้าเกิดมันดวงไม่ดีคือมันไม่คิดหรอกครับมันแทนที่จะเก็บเงินแบบให้เยอะๆก่อนแล้วค่อยมา roll ทีเดียวอะไรเงี้ยซึ่งบอร์ดมันก็นำอยู่นะแต่ไอ้เช่นนี่เขาใช้ดวงไงไอ้เชี่ยใช้ดวงมากกว่าฝีมืออยู่แล้วไอ้เนี่ย <laughs> ฮิตเฉยแล้วคินเด็ดคือมันเป็นอมตะนะทุกคนมันไม่ตายนะครับยังไงมันก็ชนะได้อยู่แล้วโอเค เรียบร้อยครับไล่เอ่อไล่กระทืบชาวบ้านแล้วผมน่าจะเจอร่างปลอมมันด้วยเนาะแต่บอร์ดนี้ไม่ตายครับเลือดเหลือเยอะกว่าผมแล้วทำให้ผมตายครับได้ที่สามไปในเกมนี้ส่วนไอ้บอลนี่ก็น่าจะ win out ไปแล้วครับแล้ว turn นี้ก็น่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วนะครับแล้วไอ้เชี่ยนี่เหมือนจะหลอนนะครับเมื่อกี้คินเด็ดเกือบตายไงแต่จริงๆคือคินเด็ดมันเป็นอมตะนะทุกคนผมเคยโดนมาแล้วคินเด็ดอะถ้าเกิดตีมันตายมันก็ไม่ตายแล้วครับคือยังไงมันก็ไม่ตายแต่ไอ้เชี่ยนี่เหมือนจะหลอนนะครับเอา เอาตัวมารับตีหน่อยกลัวเอ่อกลัวคินเด็ดตาย <laughs> ไอ้เชี่ยนี่เขาหลอนโอเคก็เอาเป็นแอนนี่มาเนาะแล้วก็ใส่ของแท้งให้ด้วยนะครับคือกลัวตายไง <laughs> มันไม่ตายหรอกครับคินเด็ดอะมันเป็นอมตะเว้ยโอเคก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะมีอะไรมาพลิกเกมเซอร์ไพรส์ไหมแต่เหมือนจะไม่มีนะครับเล่นเป็นบิดวอเตอร์เหมือนกันพยายามเก็บทำเค้นมีอยู่ห้าตัวนะครับแต่ว่าเล่นไม่ทันตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเพราะว่าไม่น่าจะไหวกับคินเด็ดสามดาวตรงนี้แน่นอนเดี๋ยวไล่ยิงครับเรียบร้อยครับคินเด็ด damage แปดหมื่นกว่า true damage ทั้งนั้นและเรียบร้อยครับก็จบไปในเกมนี้เนาะสำหรับ gameplay ในวันนี้ก็ค่อนข้างจะโง่นิดหน่อยนะเพราะว่าเชียบอลมันเล่นโง่นะ <laughs> อย่าไปทำตามมันนะทุกคนไอเพมันอะไอดองกิโลอะไรพวกนั้นอะ <laughs> อย่าไปทำตามแล้วก็บอร์ดช่วงต้นเกมปล่อยเลือดไหลมายาวขนาดนั้นอันนั้นก็ไม่ควรทำตามนะคือมันเสี่ยงตายสูงมากนะครับไม่ควรทำตามเลย <laughs> แต่ถ้าอยากเล่นเร้าใจไอเชียบอลก็จัดได้ครับไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะสำหรับเกมนะครับเล่นยังไงก็ได้นะอยากที่เราเล่นอยากเราตามที่เราอยากจะเล่นนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยฝากไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ